การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้มีเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ผู้ประเมินนางสาวณัฐติชาเขียวสด ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดอินทร์กัลยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ชื่อนางสาวณัฐติชาเขียวสด อายุ ยี่สิบหก ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดอินทร์กัลยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดอินทร์กัลยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง อายุราชการ สาม ปี ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน เจ็ดร้อยสามสิบแปด ชั่วโมง งานสนับสนุนการเรียนรู้ หนึ่งร้อยสาม ชั่วโมง งานสนองนโยบายและจุดเน้น สี่สิบหก ชั่วโมง รวม แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมง
ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการทำหลักสูตร โดยร่วมประชุมกับฝ่ายวิชาการ และเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าพัฒนาการด้านวิชาการของโรงเรียน โดยการทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียน หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินผลการเรียนรู้ ผู้เรียนรายหน่วย มีการปรับปรุงเนื้อหา วิธีการสอนในแต่ละหน่วยให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา มีการบันทึกผลการเรียนรู้ ซึ่งได้ประเมินผลผู้เรียนรายหน่วย และมาจัดการเรียนรู้ ปรับปรุงเนื้อหาในแต่ละแผนให้สอดคล้องกับสภาพผู้เรียน หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดส สองจุดสาม กลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ปรับกระบวนการสอนให้เข้ากับผู้เรียน มีการสร้างและพัฒนา สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี ที่สอดคล้องกับเนื้อหา และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด
หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพของผู้เรียนนอกจากจะเกี่ยวข้องกับตัวผู้เรียนเองแล้ว กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูก็นับเป็นสิ่งสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์การเรียนของผู้เรียน ซึ่งดิฉันได้จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการเลือกคัดสรร สร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ให้เหมาะสม สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดวัตถุประสงค์ มีการบันทึกการสร้างผลิตสื่อนวัตกรรม รายงานต่อผู้อำนวยการ ตัวชี้วัด หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาเครื่องมือวัดผลการเรียนรู้ นำมาใช้หลายรูปแบบ ใช้กระบวนการสังเกต การสอบถาม การโต้ตอบ พูดคุยกับผู้เรียน อย่างมีจุดมุ่งหมาย การประเมินผลจากสภาพจริง ซึ่งมีการบันทึกผลแล้วนำมาปรับปรุง พัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนผสมผสาน ให้กิจกรรมการเรียนรู้และประเมินผลเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้รูปแบบการวิจัยและพัฒนา เป็นเทคนิควิธีที่สามารถแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ สืบค้นสาเหตุของปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาเชิงพัฒนา เป็นผลการพัฒนาชั้นเรียนตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ทำวิจัยเรื่องการออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หลังจากการทำวิจัยแล้วผู้เรียนมีการพัฒนามากขึ้น
ด้านที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งในด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้สร้างบรรยากาศการเรียนที่อบอุ่น มีความเอื้ออาทร มีความสัมพันธ์ฉันมิตร มีการจัดโต๊ะและเก้าอี้ให้เพียงพอต่อชั้นเรียน มีแสงสว่างที่พอเหมาะ เป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับนักเรียน มีการจัดมุมวิชาการ ป้ายนิเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน และมีความสุขที่ได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆ บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ และได้รับการนิเทศการสอนและชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล และได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน สัมภาษณ์พฤติกรรมความเป็นอยู่ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหา นำไปสู่การป้องกันและแก้ไขตรงจุด มีการคัดกรองนักเรียน จำแนกนักเรียนกลุ่มอ่อนและเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง ทั้งนี้ได้คำนึงถึงความถนัดและความสามารถด้านอื่นๆด้วย ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกๆด้าน นำมาวิเคราะห์ สังเกตอย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ทั้งนี้เป็นข้อมูลในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ในชั้นเรียนและวิชาที่รับผิดชอบ ด้านที่ สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และได้ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องสอดคล้องกับการปฏิบัติงาน และความต้องการ ความจำเป็น โดยได้เข้าอบรมหลักสูตร อบรมออนไลน์ และอบรมเชิงปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้รับมอบหมาย และได้นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม ส่งผลให้กับคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูในช่วงชั้นที่หนึ่ง ในรายวิชาภาษาไทย และร่วมแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน และได้นำแนวทางการแก้ไขปัญหามาปรับใช้ตามบริบทของนักเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ